สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับข่าวคุยนะครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมินะครับ คืนนี้รายการจับข่าวคุยเราเริ่มต้นด้วยการนำสกู๊ปข่าว เรื่องของความ เน่าเหม็นในส่วนของคดีโครงการคลองด่านที่เกิดขึ้น ต้องบอกว่ามันเป็นมหากาพย์ที่วันนี้มีการจับตามอง เพราะว่าในส่วนของตัวผู้กระทำความผิด วันนี้นอกเหนือจากมีผู้เสียชีวิตมีคนหนีคุกออกไปนอกประเทศ ก็ยังมีนักการเมืองอีกส่วนหนึ่งที่ยังโลดแล่นอยู่บนเวทีในการเมืองในขณะนี้ แล้วดูเหมือนว่านักการเมืองคนนั้นพยายามที่จะสร้างบารมีเกิดขึ้น เพื่อที่จะไปกลบกระแสข่าวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในคดีความน่าเหม็นในโครงการคลองด่าน คืนนี้เป็นอีกคืนหนึ่งนะฮะที่รายการจับข่าวคุยเราไปเกาะติดเรื่องนี้ เหตุผลเพราะว่าในขณะนี้การทำงานของปปช.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องของคดีคลองด่านอยู่ในขณะนี้ สังคมกำลังตั้งข้อสังเกตว่าการทำงานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นั้น วันนี้ล่าสุดเรื่องของคดีสนามกอล์ฟอัมพาย ซึ่งเพิ่งจะขาดอายุความไป มันมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้น ว่าคดีที่มีกลุ่มการเมืองมีนักการเมืองระดับบิ๊กๆเข้ามาเกี่ยวข้องดูในคดีต่างๆเหล่านี้ ทำไมปปช.ต้องปล่อยให้ขาดอายุความไป ทั้งที่โดยกระบวนการในการทำงานของปปช.นั้นน่าจะมีการวางเงื่อนไขเงื่อนเวลากรอบเวลาในการทำงานคดีสำคัญมันควรจะแยกแยะได้ วันนี้เมื่อสนามกอล์ฟอัมพายหมดอายุความไปสังคมเริ่มตั้งคำถาม มีความเคลือบแคลงสงสัยว่าถ้าอย่างนั้น คดีคลองด่านที่สถานีสุวรรณภูมิที่รายการจับข่าวคุยเกาะติดเรื่องนี้มาตลอด จะปล่อยให้ขาดอายุความไปอีกหรือไม่ใครต้องรับผิดชอบถ้าหากว่าคดีนี้ขาดอายุความไปประเทศชาติจะเสียหายอย่างไรเพราะโครงการนี้มูลค่าโครงการนั้น 20,000 กว่าล้านบาท ทีนี้นะครับเราจะไปเกาะติดการทำงานในส่วนของเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติหรือว่า sotorsho ครับทีนี้เรารับเกียรติจากทางคุณไชยนิรันดร์พยอมแย้มโฆษกของ sotorsho และคุณโรจนศักดิ์แสงศิริวิไลครับเลขาธิการของ sotorsho มาพูดมาคุยในรายการอีกครั้งหนึ่งสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณ
สวัสดีครับ
วันนี้ทาง
ดานครับ
sotorsho ได้ไปรุกคืบในการทำงานของปปช.ต่อคดีคลองด่านอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนี้เห็นภาพทั้งคุณไชยนิรันดร์ทั้งคุณโรจนศักดิ์
ครับ
ไปยื่นหนังสือต่อปปช.อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนี้เราไปติดตามเรื่องอะไรบ้างครับ
วันนี้เราก็ไปติดตามก็คือเราอยากทราบความคืบหน้าของคดีคลองด่านว่าจริงๆแล้วปปชเป็นเรือเกลือไปถึงไหนแล้วนะฮะแต่ว่าทำไมต้องใช้คำว่าเรือเกลือผมพูดมาตลอดเลยว่าปปชเนี่ยทำอะไรช้ามากนะครับ แล้วก็เราก็อยากรู้ว่าคดีจริงๆแล้วมันคืบหน้าไปถึงไหนคุณมีการสอบสวนไปถึงไหนใช่ไหมฮะในการสอบสวนพยานที่ใครๆก็รู้อยู่ว่ามีการเพิ่มพยานเยอะแยะ ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเคลือบแคลงสงสัยมากันตลอดแล้วก็พูดกันตลอดว่าอายุความจริงๆแล้วคดีคลองด่านหมดเมื่อไหร่ ซึ่งเราไปยื่นมากี่ครั้งกี่ครั้งเราก็ได้แต่เงียบตลอดเราไม่เคยได้รับคำตอบอะไรจากปปช.เลย
หมายถึงว่าวันนี้ต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากปปช.อีกครั้งหนึ่งว่าคดีนี้ขาดอายุความเมื่อไหร่กันแน่
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ แล้วก็ไม่ได้ครับไม่เคยได้คำตอบแล้วก็ได้แต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการท่านก็ออกมาบอกว่าก็กำลังดำเนินการอยู่ ไปกี่ทีกี่ทีก็ได้คำตอบอยู่แค่นี้ฮะถามว่าปปช.ทำอะไรกันอยู่
ครับ แล้ววันนี้มองยังไงที่ก่อนหน้านี้มีคดีสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยขาดอายุความไปฮะ
ผมว่าดีฮะถามว่าทำไมฮะจะได้เป็นบรรทัดฐานนะถามว่าพอคดีต่างๆมันหมดอายุความเยอะๆเนี่ยประชาชนเริ่มมองแล้วครับว่าคดีคลองด่านจะเอามุกนี้กลับมาใช้ซ้ำหรือ ถ้าปปช.เอามุกนี้กลับมาใช้ซ้ำอยู่ผมว่าต้องยอมนะฮะ ต้องยอมที่จะถอดถอนหรือล่ารายชื่อในการดำเนินการปปช.ให้ถึงที่สุดเหมือนกัน เพราะถือว่าคุณรับเงินภาษีของประชาชนแล้วคุณไม่ได้ทำงานได้อย่างเต็มที่
ครับ
ถูกไหมฮะหรือไม่คุณก็ควรจะพิจารณาแล้วตอนนี้คือควรที่จะลาออกซะถ้าคุณคิดว่าคุณทำงานไม่ได้
ครับ
โดยเฉพาะคดีอัลไพน์เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วถ้าตัวปปช.เองมีสปิริตนะมีศักดิ์ศรีนะเป็นผมผมลาออกแล้ว
ครับ เรื่องของที่ดินคลองด่านเนี่ย
ครับ
ผมจำได้ว่าทางสทช.เคยไปยื่นเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
นับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้กี่ครั้งแล้วฮะ
ตั้งแต่เราไปทวงถามอย่างเดียวนะฮะทวงถามอย่างเดียวที่ปปช.เนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่5ครับ
ครั้งที่5
แต่ครั้งที่5เนี่ยไม่รวมตอนนั้นเราไปยื่นที่สำนักนายกแล้วก็ไปยื่นที่รัฐสภา
ตอนไปยื่นที่รัฐสภา
ครับ
ตอนนั้นไปยื่นในประเด็นไหนยังไงฮะ
ตอนนั้นเราไปยื่นก็คือ ตอนนั้นมีครม.อนุมัติวงเงินมาอยู่15ล้านให้พิจารณาแล้วก็ ตรวจสอบเทคโนโลยีของคลองด่านว่าจะเดินต่อหรือเปล่านะฮะเราก็ไปยื่นมานะฮะตอนนั้นท่านพ้องชีวนันท์ท่านเป็นประธานกรรมาธิการวิทยาศาสตร์ท่านก็รับเรื่องนี้ไว้ครับ
ครับ ฮะ
แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยคือกำลังอยู่ในขั้นดำเนินการอยู่นะครับและอีกครั้งหนึ่งเราก็ไปยื่นแต่ครั้งนี้เรามีประชาชนคลองด่านมาด้วยนะครับประชาชนคลองด่านเนี่ยเราไปยื่นคือเราอยากจะให้นายกเนี่ยออกมาชี้แจงอย่างชัดเจนว่าคดีคลองด่านเนี่ยจะเอายังไง
ฮะ
นะครับเพราะว่าการที่คุณอนุมัติวงเงินมา15ล้านนั่นแปลว่าคุณกำลังต้องการให้คลองด่านเดินต่อ
ครับ
ถามว่าถ้าเกิดคดีคลองด่านเดินต่อแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ผมบอกให้เลยว่าคดีฟ้องร้องต่างๆของกรมกับคู่บริษัทก่อสร้างทั้งหมด
ครับ
ต้องถือว่าโมฆะ ใช่ไหมฮะเพราะมันเป็นการเริ่มทำงานต่อแล้วบริษัทที่จะได้รับผลประโยชน์ไปก็จะได้รับผลประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะคุณกินเงินไปแล้วเป็นหมื่นล้านเสร็จถ้าคดีเดินต่อปุ๊บคุณก็ต้องเพิ่มวงเงินอีกแน่นอนเพราะคุณก็ต้องอ้างว่าคลองด่านมันวงเงินแค่นี้สร้างไม่ได้แล้วเพราะผ่านมา10 กว่าปี
ครับ
ครับ
คุณโรจนศักดิ์วันนี้อยู่ร่วมในคณะทำงานของสทช.ไปตอกย้ำเรื่องนี้กับทางปปช.อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ดูแล้ววันนี้สังคมต้องการอะไรคำตอบจากเรื่องของการทำงานของปปช.บ้างครับ
สังคมเนี่ยนะครับในมุมมองเนี่ยเรากำลังติดตามอยู่ความยุติธรรมในเรื่องของการพิจารณา
ครับ
นะครับใน1ปีเต็มๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับปปช.ก็คือเรื่องของการขาดอายุความ นะฮะก่อนที่จะมีสนามกอล์ฟอัลไพน์ก็มีเรื่องของกรณีของธนาคารอาคารสงเคราะห์
อาคารสงเคราะห์ธอส.ครับ
นะครับก็ขาดอายุความ ทีนี้เราก็เกรงว่าแล้วคดีของด่านล่ะนะครับตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราเองเนี่ยติดตามตั้งแต่วันที่ปปช.
ครับ
แถลงผลงานในรอบ3ปีตั้งแต่วันที่27ตุลาปี
ครับ
52ณวันนี้วันนี้คือวันที่9ธันวาคม 2553 และวันนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เป็นวันอะไรฮะ
ครับ
เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันของระดับสากลด้วย
ระดับสากล UN กำหนดวันนี้ไว้ครับ
ใช่ครับใน1ปีกับเกือบ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับเรายังไม่ได้คำตอบเลย
ฮะ
ซึ่งเราเคยไปทวงถามในวันที่ยื่นตรงนี้แล้วว่าปปช.เองเนี่ยก็ว่าจะให้คำตอบเร็วๆ แต่เราไม่ได้เลย แล้วกลับมาได้ยินคำว่าขาดอายุความ
ครับ
นี่แหละคือความกังวลว่าขาดอายุความขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แล้วความรับผิดชอบไปอยู่ที่ใครล่ะครับ นะฮะตอนนี้เนี่ยผมยังดีใจอย่างวันนี้สื่อให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากพอสมควร นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยนะครับติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด
ครับ
แล้วก็ยังต้องขอบคุณเลยนะครับก็คือช่องสุวรรณภูมิเนี่ยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย
ครับ ครับ
ครับเนี่ยคือจุดหนึ่งที่เราพยายามต่อสู้แล้วก็มองว่า
ฮะ
อยากจะให้ปปช.เนี่ยผมว่าใน1ปีนี้น่าจะชี้แจงเรื่องนี้ได้ละ นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันตกผลึก
ครับ
อายุความบางอย่างมันก็ขาดไปแล้วถูกไหมมันสมควรแล้วที่จะให้ ส่งให้อัยการพิจารณาได้แล้วด้วยซ้ำไป
ครับ
ครับผม
ครับคุณไชยนิรันดร์เองอยู่เกาะติดกับส่วนของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้กระแสของชาวบ้านที่พูดผ่านทางสทช.ที่มีการขุดคุยเรื่องของคลองด่านขึ้นมานั้นชาวบ้านมีความหวังแค่ไหนว่าเราสามารถที่จะเอาคนผิดที่เหลืออยู่เนี่ยมาลงโทษได้ครับ
จริงๆชาวบ้านเขามีความหวังสูงฮะเพราะเขาก็ยืนยันมาตลอดว่าคดีนี้จะล้มไม่ได้
อย่างคุณลุงเฉลาเนี่ยแกนนำของชาวบ้านเนี่ย
ฮะคุณลุงเฉลาปัจจุบันเนี่ยแกก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ฮะล่าสุดแกก็ไปเคลื่อนไหวที่รัฐสภาที่ผมทราบนะฮะแกก็ไปยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการนะฮะในการตรวจสอบคณะกรรมาธิการธรรมาภิบาลของสวนะฮะก็ไปยื่นเพื่อจะอยากจะให้ผลักดันแล้วก็ตรวจสอบคดีคลองด่านเพราะท่านก็ยังมั่นใจว่าถ้าครม.มีแผนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยยังไงครม.น่าจะมีนโยบายที่จะเดินต่อเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาค้านเต็มที่อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ครับออกมาเคลื่อนไหวคราวนี้เนี่ย
ฮะ
เราคิดว่าเรามีแรงกดดันอะไรเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรและวันนี้เราเห็นว่ามีนักการเมืองอยู่ทำงานทางด้านการเมืองอยู่ในขณะนี้
ครับ
มองบทบาทของนักการเมืองคนนั้นยังไงฮะ
จริงๆอย่างท่านสุวัจน์ตอนนี้ที่ทุกคน มุ่งไปที่ท่านเนี่ยว่าท่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีสมัยนั้นใช่ไหมเป็นรัฐมนตรีในการอนุมัติโครงการแล้วท่านก็ไม่ได้นำเข้าครม.
ครับ
ใช่ไหมฮะทุกคนก็จ้องว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามด้วยเหตุผลแล้วเนี่ยนะฮะไม่รู้จะเอาอะไรมาปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้รับรู้หรือว่าไม่ผิด
ครับ
ใช่ไหมฮะโดยหลักแล้วคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในการเมืองคุณคุมเรื่องนี้อยู่พอมันเป็นเรื่องที่มันผิดพลาดขึ้นมาจริงๆแล้วถามว่าต้องรับผิดชอบไหมผมบอกให้เลยว่ายังไงก็ต้องรับผิดชอบต่อให้ถามเด็กอนุบาลเด็กอนุบาลก็บอกต้องรับผิดชอบดิ
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดบอกว่าแล้วมันไม่ผิดอะไรคือมันไม่ผิดล่ะ มันตอบไม่ได้ไงฮะมันเห็นกันชัดๆว่าผิดแน่นอนใช่ไหมฮะแล้วทุกคนก็เลยเคลือบแคลงสงสัยก็ถึงบอกไงว่า ถ้าปปช.รีบทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเนี่ยประชาชนจะได้เอาเวลานี้ไปคิดเรื่องอื่น
ครับ อืม
ใช่ไหมทางสทช.เองจะได้เอาเวลาไปเคลื่อนไหวเรื่องอื่นเพราะเราอยากให้ตรงนี้เห็นรูปธรรมว่าตกลงผิดหรือไม่ผิด
ครับ ฮะ
แต่ถ้าผิดก็ว่าไปตามคดีแต่ถ้าไม่ผิดเราก็ต้องยอมรับ
ฮะ ครับ
ครับ
คุณโรจนศักดิ์คิดว่ามันมีอะไรผิดปกติในการทำงานของปปช.ต่อกรณีของนักการเมืองที่ชื่อสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภในขณะนี้หรือไม่อย่างไรฮะ
แค่นำเสนอคณะรัฐมนตรี
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการอนุมัติงบจำนวนเป็นหมื่นล้านเนี่ย
อืม
มันน่าที่จะไม่น่าซ่อนเร้น
ครับ
มันน่านำเสนอเป็นทางการเลยถูกไหมฮะเพราะนั้นในกระบวนการเนี่ยเหมือนอย่างวันนี้ปปช.พูดถึงกระบวนการในการพิจารณาเนี่ย
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันคลองด่านในกระบวนการแค่กระบวนการที่จะเริ่มโครงการเนี่ยมันไม่ได้ผ่านแค่เพียงรับทราบเฉยๆ
อืม
กับงบประมาณ 20,000 กว่าล้านเนี่ยผมคิดว่ามันก็ผิดขั้นตอนในการปฏิบัติละ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ปปช.ไม่ต้องมาสรุปอะไรมากเลยในมุมมองผมนะครับผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเอาเป็นประเด็นด้วยซ้ำไป
อืม ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็กำลังจะมองอยู่ก็คือว่าเรื่องของอายุความณตอนนี้ม
อืมั
นมีความชัดเจนหรือไม่มีความชัดเจน
อืม
เพราะ 3-4 ครั้งที่เราไปยื่นเราทวงถามอยู่ตลอดเวลาคือเรื่องของอายุความ
อ่า อ่า
เรื่องของอายุความเรื่องของอายุความ
ครับแต่ปปชไม่มีการชี้แจงเลย
แล้วตอนนี้เนี่ย ใช่ครับ
ว่าตกลงเป็นยังไงกันแน่
ใช่
ฮะ
แล้วตอนนี้เราต้องยอมรับนะว่าสังคมกำลังสงสัยคำว่า
อืม
กระบวนการในการพิจารณาความยุติธรรมเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
อืม
ถูกไหมเพราะในแต่ละเรื่องมา
ครับ จริงๆเราอยากให้ปปชออกมาชี้แจงให้มันชัดเจนใช่ไหมเรื่องของคลองด่านนี่เป็นคดีหนึ่งที่มีการเกาะติดเรื่องนี้มาตั้งแต่เบื้องต้น
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วทางสตชเองเนี่ยเกรงว่าบริษัทมันจะซ้ำรอยเหมือนกับคดีทสกับ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เรื่องของคดีที่ดินสนามกอล์ฟอัมพาย
ถูกต้องครับ
จริงๆแล้วปปชพร้อมจะชี้แจงกับเราไหมฮะตอนที่คุณชนิดันกับทางคุณโรจนศักดิ์ไปเข้าพบตรงเนี้ยดูท่าทีแล้วเป็นยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมมองว่าตอนนี้ทางปปช.ทำงานเหมือนแบบผ่านเวที
อืม
คือพอรู้ว่าเราไปทุกอย่างก็เงียบ
ครับ
ใช่ไหมฮะคือเราไม่ไปอะไรก็เงียบหมดอ่ะก็คือเหมือนเอาเอกสารไว้ใต้โต๊ะมั้งฮะหรือว่ากำลังตรวจสอบอยู่อันนี้เราไม่รู้ไงฮะเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วปปช.วันหนึ่งทำอะไรบ้าง
ฮะ อืม อืม ฮะ
หรือปปช.เจตนาที่จะเอาเรื่องนี้เป็นวาระซ่อนเร้นก็ได้
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะผมดูแล้วว่าผมก็ปรึกษาแล้วว่า
อืม อืม
มีทางเลี่ยงอยู่2ทางของคดีคลองด่าน
อืม
ใช่ไหมฮะก็หนึ่งก็คือทำให้อายุหมดอายุความ
ครับ
คดีหมดอายุความสอง
อืม
เจ้าหน้าที่ที่เป็นพยานทั้งหมดไม่มีใครชี้มูลไปที่ท่านสุวัสดิ์
อืม
แต่ถามว่าคนที่โดนตรวจสอบทั้งหมดเป็นพยานทั้งหมดนะจะกล้าชี้ไปที่ท่านสุวัสดิ์หรือเปล่า
ครับ
ถามถ้าเป็นผมเองผมกล้า
อืม อืม อืม
แต่ถ้าคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขามีครอบครัวเขาก็จะไม่กล้า
อืม ครับ
ทางออกก็น่าจะเป็นอยู่ที่2ทางแต่ถามว่าถ้าช่วงนี้คดีหมดอายุความเยอะๆ
อืม ฮะ
มันดีอย่างนะฮะมันเป็นบรรทัดฐานแล้วว่าถ้าคดีคลองด่านจะหมดอายุความอีกก็ให้มันรู้ไป
ฮะ
มันจะหมดแบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหรอ
ตอนที่ไปยื่นที่สำนักนายกรัฐมนตรีจำได้ว่าช่วงหนึ่งเราไปยื่นอยู่ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นจะการจะไปบอกอะไรกับรัฐบาลครับ
ผมอยากให้นโยบายรัฐบาลออกมาชัดเจนว่าคดีคลองด่านเนี่ย
อืม
คดีการต่อการทุจริตต่างๆเนี่ยไม่ว่าคดีคลองด่านอย่างเดียวและคดีอื่นด้วยนะฮะ
อืม
นายกต้องมีนโยบายให้ชัดเจนว่าจะต้องยังไง จะต้องมีการผลักดันมาที่ปปช.ให้ชัดเจนด้วย
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะพอนายกไม่ทำอะไรก็เหมือนไม่มีอะไรไปกระตุ้นนะฮะถามว่าเราเป็น
อืม
ปปชเป็นไม้ตุงอยู่ท่อนหนึ่งผมเป็นแค่ไม้จิ้มฟันเนี้ยไปแหย่
อืม
ท่อนซุงก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไม่ได้เคลื่อนไหวเลยฮะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วตัวผู้ใหญ่เองก็แต่ละครั้งที่เราไปยื่นเราก็ไม่เคยได้เจอผู้ใหญ่
ฮะ อืม อืมอืม
ก็อ้างติดภารกิจมั่งไม่อยู่บ้าง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะก็ส่งเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆออกมา
ฮะ ฮะ
จริงๆขลังนะฮะจะไม่ยื่นถ้าไปยื่นแล้วมีเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆออกมาจะไม่ยื่นแล้ว
อืม ไม่ทราบว่าในสทชเนี่ยคุณโรจนศักดิ์ครับเรามีการคุยกันไหมครับว่าถ้าหากว่าคลองด่านเนี่ย มันเกิดการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมาก็แล้วแต่จะว่าเป็นการจงใจหรือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้คดีมันขาดอายุความโดยหลักโดยแนวคิดของสทชคิดว่าควรจะต้องมีคนออกมารับผิดชอบต่อเรื่องนี้ไหมฮะ
สมควรอยู่แล้วฮะคือเราประชุมกันแล้วก็คุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรับผิดชอบในปปชเนี่ย
อืม ครับ
ควรจะมี
อืม
นะครับไม่ใช่ว่านิ่งเฉยเลย
ฮะ
อย่างกรณีอย่างเรื่องของขายุความสองกรณีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เราสังเกตให้ปปชนิ่งแล้วไม่พูดอะไรเลย
อืม
นะแล้วอย่างวันนี้เราไปกระทุ้งก็อย่างที่ทางโฆษกได้พูดว่า
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่มารับเนี่ย
ฮะ
ทำไปทำมาเดี๋ยวนี้กลายว่าเจ้าหน้าที่ระดับต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะ
ฮะ
กลายว่าเรื่องของเราไปยื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ
เมื่อก่อนยังเป็นหัวหน้าฝ่ายเป็นผอ.พอ
อืม
ใช่
ตอนหลังเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการนะฮะ
อืม
ผมก็เลยต้องกราบเรียนประธานปปชทางออกทางสื่อนะครับว่าอยากให้ท่านเนี่ย
ครับ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
อืม
โดยเฉพาะบุคคลที่มารับ
ครับ
นะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเราได้ฟังจนเป็นแพทเทิร์นเลยพูดขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนิดนึงว่า
ครับ
อยู่ในระหว่างการพิจารณา
อืม
นะครับแล้วนี่ปีกว่านะฮะ
ครับ
ผลงานมันก็ยังไม่ได้คืบเลย
อืม
จนกระทั่งเรากำลังคิดว่าถ้าอย่างนี้มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอย่างสตชเราก็คงไม่นิ่งเฉย
ฮะ
เราคงต้องวอนให้ช่วยให้ประชาชนช่วยเหลือแล้วล่ะ
อืม
นะครับอย่างน้อยเนี่ยการล่ารายชื่อ
ครับ
เพื่อที่มาแหละฮะเพื่อ มากดดันไหมก็ไม่เชิงกดดันแต่ว่าอยากให้สังคมณตอนนี้
ครับ อืม อืม
ให้ความสำคัญกับคำคอร์รัปชัน
ครับ
ตอนนี้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้
ครับ
นะครับว่าทั่วโลกให้ความสำคัญกับเรื่องของคอร์รัปชัน
ฮะ
อย่างวันนี้ โพลสำรวจมาถูกไหมฮะของ
ฮะ
UN ก็พูดเลยว่า
ครับ
คอร์รัปชันอันดับหนึ่งเนี่ยฮะคือพรรคการเมือง
อืม อืมครับ
นะฮะมาอันดับหนึ่งเลย
อืม
ถ้าเป็นราชการก็คือ มองเลยว่าถ้าการเมืองนักการเมืองเหมือนกับประเทศไทยนะตอนนี้
ครับ
เรามีปัญหาเพราะอะไรคอร์รัปชันมาจากอะไรฮะ
ครับ ครับ
มาจากกลุ่มนักการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ปปชเองเนี่ยก็ต้องใช้บทบาทที่เป็นองค์กรอยู่แล้วเนี่ยเด็ดขาดกับเรื่องนี้
อืม ครับ ครับ
อย่ามองว่าสื่อสทชไปยื่นแล้วไม่ให้ความสำคัญ
อืม อืม
นะครับแต่เรายัง มีกำลังใจตรงนี้ประชาชนให้ความสำคัญเราอยู่
ครับ
ก็อยากฝากตรงนี้ท่านประธานและก็คณะกรรมการปปชทุกท่าน
อืม